ยัง
บันทึกวิดีโอ
เดี๋ยวมองฟอง มึงเห็นเดี๋ยวฟองบ่
ร้องเพลง
เอาฟองมาเปิดตาแดงยังไม่ขีดตาเต็มตาทั้ง
ร้องเพลงก่อน
แล้วไปอาบน้ำล้างขีดตา
ทันไม่ได้ จน จับกันนะ ไป
ถ้าไปนั่งแล้วมดแดงนะโอ้ยพูดมดแดงหน่อยยังเต็มอยู่
มดแดงมดแดง
ยังมาแม่งไร
ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ่ายวิดีโอเอาเต้นระบ้องเอาเต้นระบ้อง
I B N
เต้นระบ้องกันเต้นระบ้องกันเต้น
เต้นยังไงครูต้าสอนไงเต้นยังไง
เฮ็ดได้หลายอีหลายจับเฮ็ดได้ก็คู่ตาไม่เห็นได้ก็จับสิติเฮ็ดสัตว์สิโอเฮ็ดจังไดโอ้สัตว์สิละ โอ้ยป้าเฮ็ดเป็นแต่ว่าเฮ็ดอีกดูเฮ็ดให้แม่เบิ่งดู เออนั่นนั่น
เลี้ยงบี
นี่
โอ้ยนกแป้งเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำแม่ถ่ายวิดีโอ
ยกมือขึ้นสวยๆสองนิ้วชูขึ้นชูมือขึ้นอย่างนี้ ชูมือ
สู้ตาย
สู้เร็วๆสู้เห็นแล้วก็บอกเฮ็ดให้
สู้ตาย สู้ตายคนละแม่ต้องมี
ก็เฮ็ดสิชกตัวผู้เฮ็ดใส่ผลตัวผู้เฮ็ดใส่ผลตัวชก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  มันเคยดังอันนั้นไปเบิ่งไฟตัวในตรง
เจอ